มัวแต่ขี่รถเพลินครับผม ลืมดูภาษีกับพรบขาดนะครับ ขาดวันนี้พอดีครับ เห็นเมื่อวานนะครับผม ภาษีกับพรบขาดครับ เห็นเมื่อวาน แต่ขาดวันนี้ครับ ได้เก้าตัวแล้วเหรอครับ มีเพื่อนวิ่งงานได้เก้าตัวแล้วครับผม ผมไปต่อภาษีแล้วก็พรบมาครับ เก้าตัวจริงๆครับผม ให้ดูครับเก้าตัวครับผม ผมเพิ่งมาวิ่งได้ไม่กี่ตัวครับ เพราะว่าไป ต่อภาษีกับพรบมาครับขาดวันนี้ เมื่อเช้าไป ต่อที่ตรงไทรน้อยแล้วครับอำเภอไทรน้อย เขาเปิดแปดโมงครับ ผมไปเจ็ดโมงห้าสิบ เขาบอกต้องรอแปดโมง อีกสิบนาทีครับ เขาบอกให้ผมรอแปดโมง <laughs> ผมเลยกลับเลยครับผม เรื่องของเรื่องพนักงานเขายังไม่มาครับ มีแต่คนที่ ล้างรถอยู่ที่ร้านนะครับ บอกว่าให้รอแปดโมง ผมก็เลยกลับเลยครับ ก็เลยไปส่งแฟนก่อนนะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วก็ ขี่รถมาจากไทรน้อยครับไปส่งแฟนที่เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็จากเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ไปต่อภาษีพรบมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่นู่นเลยครับ ขนส่ง พื้นที่หนึ่งเขตพื้นที่หนึ่งนะครับแสมดำตรง บางขุนเทียนชายทะเลครับ ก็รถไปตรวจสภาพก่อนนะครับ ที่ตรง เลี้ยวซ้ายจากถนนพระรามสองเข้า จะเข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ ก็เจอมีตรวจสภาพอยู่อยู่ตรงนั้นนะครับหกสิบบาทครับก็ตรวจสภาพ แล้วก็ไปที่ขนส่งต่อนะครับ ขนส่งเขตพื้นที่หนึ่งนะครับ ไปถึงขนส่งแล้วก็ไป ซื้อพรบครับ สามร้อยยี่สิบสี่บาทครับ พอซื้อพรบเสร็จก็นำเล่มทะเบียนกับใบตรวจสภาพ ใบตรวจสภาพแล้วก็พรบไปยื่นที่ตรงประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ต่อภาษีเสียหนึ่งร้อยบาทครับผม ลืมดูครับไปต่อวันนี้ครับ งานเด้งนะ งานเด้งไม่ได้รับเลยครับผม รองานตัวใหม่ครับ คนนี้เขาวิ่งทั้งวันเลยครับ วิ่งเก่งครับผม